สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
Preposition นะครับหรือคำบุพบทเคยได้ยินกันใช่ไหมฮะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมฉะนั้นเลิกคลาสไม่ต้องสอนจบเฮ้ยไม่ใช่ทำแบบนี้นะฮะไม่ได้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีความคิดแบบนี้อะไรที่มันแบบว่าง่ายๆเนี่ยเราก็มักจะตายใจนะครับแต่ว่าการที่เราเนี่ยทบทวนมันบ่อยๆเนี่ยฮ่าจะทำให้เราเก่งขึ้นฉะนั้นถ้าไม่อยากมาเสียใจภายหลังชั่วโมงนี้เนี่ยคุณครูมาปรางจะมาพูดเรื่อง Preposition กันแบบสั้นๆง่ายๆอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ Class A โดยครูมะปางวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Preposition เป็นเรื่องเบสิกที่ไม่ได้ง่ายอย่างชื่อเลยนะคะ Preposition ก็คือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมโยง noun หรือ pronoun กับกลุ่มคำกลุ่มคำอื่น เพื่อบอกสถานที่เวลา ทิศทาง และอธิบายสิ่งอื่น ๆ ได้อีกค่ะ มายกตัวอย่างกันอย่างเช่น There is a cow in the field. มีวัวอยู่ในทุ่งนาคำว่า in นี่แหละค่ะที่เป็น Preposition บอกว่า cow เนี่ยนะอยู่ใน field วัวเนี่ยอยู่ในทุ่งนา การที่จะใช้ Preposition ได้ดี ก่อนอื่นเราก็จะต้องไปท่องเกี่ยวว่า Preposition นี้มีอะไรบ้าง และตำแหน่งของ Preposition นี้จะอยู่ระหว่างคำนามกับกลุ่มคำคำอื่นค่ะ
ชัดเจนไหมเลยฮะสำหรับเรื่อง Preposition จำกันให้แม่นๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมให้เวลากับมันสักนิดสักวันละประมาณหนึ่งนาทีก็พอทบทวนนะครับเรื่องที่เราคิดว่าเรารู้กันดีให้มันรู้ลึกรู้จริงนะครับจะได้ไม่พลาดไม่ต้องมานั่งเจ็บใจภายหลังวันนี้นะครับเราก็ได้ตอบโจทย์กันไปแบบสั้นๆแล้วคราวหน้าเราจะมาตอบโจทย์กันเรื่องอะไรอีกติดตามได้ใน Class A ครับ
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ